สวัสดีครับ วันนี้ผมพล สางนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมแนว Free Running นะครับผม ส่วนชื่อเกมเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้นะครับ เกมนี้เราสามารถเต้นได้ นี่ แล้วก็มีหูฟังนะ แต่เราต้องซื้อ นี่ เกมนี้เป็นเกมแนว Free Running เนี่ยมันมีแสดงท่วงท่า ก็จะมีวิ่งเร็ว สไลด์ กระโดด นี่ตรงนี้ก็เอาไว้สไลด์ครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการรีวิวเกมไปนานเลยนะ นี่ปีนขึ้นไป นี่ เราสามารถใส่หูฟังได้นะ กดตรงรูปนี้ รูปหูฟังนะครับผม มีน้ำให้กินด้วย เราจะวิ่งเร็วขึ้นถ้ากิน นี่ ซอยิกๆเลย โอเค ไปกัน นี่ ตัวเกมมันจะเป็นประมาณนี้ครับผม เกมก็เล่นไม่มีอะไรมาก มันเป็นเกมแนวชิวๆ สไลด์ไปดิ โชว์ท่วงท่าต่างๆนะครับ เบื่อก็นี่เต้นได้ เราก็จะได้ยอดกดไลค์ด้วยนะครับ เอ้ยมีคนถ่ายรูปเราด้วยวะเราคนดัง เราในตัวเกมเราจะเป็นนักสตรีมเมอร์นะครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มมีชื่อเสียงเขาก็จะถ่ายเรานะ แต่ถ้าเราเล่นแรกๆเขาจะไม่ถ่ายเรานะครับ เอ้าตกเอาใหม่เอาใหม่ นี่ลดความเร็วได้นะ เอาใหม่ดิ ไม่ถึงมาไม่ถึง นี่ต้องเร็ว โอ้ย นี่ตรงนี้ก็มีที่เลื่อนให้กดนะครับผม กดไป200คิว เนี่ยถ้าเราตกสูงๆเราก็จะเจ็บ จะมีหัวใจอยู่นะ เป็นพลังชีวิตของเรานะครับ โดดลงไป ฟังเพลงซะหน่อย โชว์ท่าไปเลย โชว์ท่าไปเลย เออ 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 โอเค ไป แต่เกมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ได้เงินมา ผมก็เล่นมาหลายด่านแล้ว นี่เราก็จะมีแต่งชุดได้ ผมก็เล่นมาได้ 2-3 วันแล้ว ชุดก็ได้แบบซื้อได้ทุกชุดแล้วนะครับผม แต่ก็ยังไม่ทุกชุดหรอก แต่เงินก็มีเยอะแล้วนะ นี่หูฟัง นี่ก็เป็นแว่นตา หน้ากาก รองเท้า กางเกง แล้วก็เสื้อ มีเสื้อ YouTube ด้วย ฟัง หมวก ถอดหมวกได้นะ ซานตาคลอสก็มี สำหรับการแต่งกายก็จะมีประมาณนี้ครับเกมนี้ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็หลากหลายอยู่ สำหรับการปรับของเกมนี้ก็ ผมปรับเป็นไฮทุกอย่างเลยนะ นี่ความชัดของตัวอักษรก็ปรับได้ จะ 100 หรือจะ 30 ต่ำสุด ถ้าใครเน้นลื่นก็ 30 แต่ถ้าใครโทรศัพท์แรงก็ 100 ไปเลย แต่ผมกลางๆ สัก 50 นะ จะมีให้ปรับประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ